ต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก บี วาย ดี ซีล ไฟว์ ลีกสอง ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก นะครับ เป็นเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดครับ ตราด เอฟ ซี เจ้าบ้านรับการมาเยือนของนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ
Line up ของเจ้าถิ่นนะครับ ตราด เอฟ ซี วันนี้มาในระบบ สี่สามสาม นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นทศพรศรีเรืองครับ แนวรับ สี่ คนชัดชายแสงดาวนะครับศิริศักดิ์ไฝดงณัฐวัฒน์วงศรีแล้วก็ณัฐวัฒน์โทบ้านทรงครับ นครปฐมครับวันนี้ มาในระบบเดียวกันครับ สี่สามสาม ครับผู้รักษาประตูเป็นเกียรติศักดิ์ชาวดอนนะครับกองหลัง คู่เซนเตอร์เนมาติครับจับคู่กับธีรณัฐเรืองสมุทร
ไว้อะไรนะครับ เนื่องจากว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
ข้าพระพุทธเจ้า
เสด็จสวรรคต
ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาครับ
หาที่สุดมิได้
ในช่วงฤดูกาลที่นครปฐมพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมา
เกมในครึ่งแรกครับ เริ่มขึ้นแล้วครับ เป็นฝั่งของ เจ้าบ้านครับ ตราดเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนครับ จะบุกซ้ายไปขวาครับ ส่วนนครปฐมจะบุกจากขวาไปซ้ายบอลตรงกลางพามา ฝากด้านข้างครับพรปีชาหยอดเข้ามาตันปลายพักให้ฟิลสั้นยิงเสาแรกครับโอ้โหต้องออกแรงเซฟเลยครับกฤษศักดิ์ชาวดอน
บอลขึ้นมาทางซ้ายครับก่อนที่จะคลอสเข้ามาพักอกลงสวยครับให้กับฟิลโรซันได้ซัดด้วยขวา ต้องชมครับผู้รักษาประตูของนครปฐม
ฝากมาที่ณัฐพงศ์ หยอดเข้าไปในกรอบเขตโทษตันปลายใช้ความใหญ่พลิกแล้วก็ยิงโอ้โหยังติดเซฟ
การเซฟของเกียรติศักดิ์เป็นจังหวะนี้ครับที่ได้ดวลกับทางตันปลายแต่เซฟแบบระยะเผาขนเลยครับ
ปล่อยให้เล่นต่อครับ จ่ายทะลุมาทิติพัฒน์ใช้ความเร็วแต่มาคนเดียวเลือกยิงเสาแรกโอ้โหต้องออกแรงเซฟเลยครับทศพร
ไหลมาพื้นที่ว่างครับ แล้วเนี่ยครับต้องยิงครับไม่มีใครแล้วครับ ตัดสินใจได้ดีนะครับลูกนี้
แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกไปเลยครับตราดยังเสมอกับนครปฐมยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เอาละครับครึ่งหลังครับลุยกันต่อครับนครปฐมวางออกข้างเลยครับแม่ นี่สูตรปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือเปล่าครับเนี่ยรอเพื่อนตันปลายมีเพื่อนวิ่งขึ้นมาแล้วครับเทพิทักษ์ในกรอบเขตโทษเทพิทักษ์ดึงหลอกไหลมาฟิลเลอร์สันนาธานเรียบร้อยครับโอ้โหซัดตุงตะข่ายไปเลยครับตราดขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากฟิลเลอร์สันนาธาน
ขึ้นเกมมาที่ตันปลายนะครับ ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะไหลต่อขึ้นหน้าในจังหวะเดียวเลยครับ แล้วบอล ก็หลุดมาถึงฟิลเลอร์สั้นครับได้ซัดจ่อๆเข้าไป โอ้โหเนี่ยหลอกทั้งเกียรติศักดิ์ทั้งเนมาติครับ หลอกทั้งสองคนเลยครับถือว่าสุดยอดจริงๆครับจังหวะนี้ของฟิลเลอร์สัน ต้องชมการให้ด้วยนะของเทพพิทักษ์ครับ
เปิดมากลางประตูแล้วก็ได้โขกบอลตกพื้นแล้วก็ได้บกซ้ำข่าวนี้เรียบร้อยครับเอาแล้วครับตามตีเสมอได้สำเร็จแล้วละครับ
ณัฐพงศ์เปิดเตะมุมเข้ามาครับ เจ้าตัวนั้นรออยู่ครับในกรอบหกหลามงชงมาก่อนนะครับเพื่อนและเนี่ยครับ ควิดเข้าไปเลยครับประตูตีเสมอของนครปฐม หมดสิทธิ์เซฟจริงๆครับทศพรศรีเรือง
พรปีชาออกมาที่เทพพิทักษ์เทพพิทักษ์ จ่ายมาตรงกลางทางฟิโลซันฟิโลซันหันหลังคืนมาคิสแลงเรียบร้อยครับโอ้โห สองประตูต่อหนึ่งครับตราดนำอีกครั้งครับ
เทพพิทักษ์อีกแล้วครับนี่ครับจ่ายขึ้นหน้ามาให้กับฟิโลซันพยายามจะพลิกยิงเองแต่ยิงไม่ได้ก่อนที่จะไหลให้กับเพื่อน ยิงผ่านมือของเกียรติศักดิ์ชาวดอนเข้าไปครับลูกนี้
เปิดโค้งเข้ามาแล้วก็ได้ขิดแม่ติดเซฟทศพรครับเอาละครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยนะครับเป็นตราด เอฟ ซี ครับเปิดบ้านเฉือนชนะนครปฐมยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งครับ